สวัสดีครับ ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลบำรุงรักษาตัวนะครับ ตัวเฟรมของตัวจักรปัก Choice รุ่น อี เอส ห้า นะครับ ว่ามีจุดที่ต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราก็ต้องมาไขน็อตนะครับ จะมีน็อตล็อกฝาบริเวณนี้นะครับ ไขน็อตออกมานะครับ คลายไปทั้งหมดนะครับ อ่า นะครับ จุดบริเวณนี้นะครับ จะมีสายพานนะครับ ตึงหย่อนสายพานตึงหย่อนจะมีผลกับการปักงานนะครับ ตัวนี้นะครับ จุดบริเวณเหล่านี้นะครับ จะมีจุดที่เราจะต้องดูแลคือมีการอัดจระบีนะครับ แต่ว่าจุดที่จะต้องดูแลบริเวณนี้ส่วนใหญ่จะเป็น สองสาม เดือนเราเราก็ดูแลครั้งหนึ่งนะครับ เพราะเป็นการอัดจระบี แต่ว่าต้องระวังก็คือจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างนะครับ ฉะนั้นเวลาทำก็ต้องคอยระวังไม่งั้นจุดบริเวณที่เป็นเซ็นเซอร์นี้มีสายไฟนะครับ ถ้าโดนน้ำมันหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะทำให้มีการช็อตหรือว่าการทำงานผิดพลาดขึ้นนะครับ อ่า แล้วบริเวณนี้จะต้องมีการเนี่ยมีการเลื่อนเฟรมขึ้นลงนะครับ จะต้องมีการหยอดน้ำมันหรือใช้สเปรย์ก็ได้ครับ สเปรย์หล่อลื่น หรือว่าจะเป็นจระบีบางๆทานะครับ สองสาม เดือนครั้ง อันนี้คอยเปิดดูนะครับ แต่จุดระวังเลยนะครับ คือระวังเซ็นเซอร์ครับ จากนั้นเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบนะครับ ต้องดูเดือยนะครับ ตรงนี้จะมีเดือยของมันอยู่ ประกอบให้ตรงนะครับใส่เข้าที่เราก็ปิดไปเหมือนเดิมนะครับนะครับก็อันนี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นของการดูแลในขาเฟรม ในของการใส่จระบีหรือว่าฉีดน้ำมันหล่อลื่นเข้าไปนะครับ ครับ